อ่ะวันนี้เรื่องจากเมลยังไงเจ๊หวี
วันนี้เป็นเรื่องของคุณนกนะคะ เห็นช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนมาเล่าเรื่องโรงพยาบาลเลย
เออ
ก็เลยหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาค่ะ
ครับ
คุณนกส่งมาบอกว่าคุณนกทำงานเป็นผู้ช่วยโรงพยาบาลแห่งหนึ่งแถวถนนจรัญสนิทวงศ์นะคะ
ครับ
ในช่วงนั้นเนี่ยคุณนกเป็นพนักงานใหม่ที่เพิ่งทดลองงานที่โรงพยาบาลแห่งนี้
อืม
การขึ้นเวรของเขาเนี่ยจะเป็นแบบสองกะก็คือกะแรกตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มนะคะ
ครับ
ส่วนกะที่สองก็จะเป็นหนึ่งทุ่มถึงเจ็ดโมงเช้า แล้ววันนั้นน่ะคุณนกก็ขึ้นเวรดึก ในการเข้าเวรดึกจะมีเจ้าหน้าที่ที่ขึ้นเวรด้วยกันรวมทั้งหมดสี่คน
ครับ
พอถึงเวลาประมาณสี่ทุ่มก็จะมีการเปลี่ยนเวรกันพักคนละครึ่งค่ะ
อืม
โดยคุณนกเนี่ยได้พักในครึ่งแรก คุณนกก็เลยเลือกไปนอนพักที่ห้องตรวจสู เขาเรียกว่าสูติใช่ไหมพี่
สูตินารีแพทย์
ค่ะ ห้องตรวจสูติ ขออธิบายห้องก่อนนะคะ ว่าห้องนี้เป็นประตูกระจกแบบขุ่นแล้วก็เป็นบานเลื่อน
ครับ
พอเปิดประตูเข้าไปเนี่ย ขวามือคือโต๊ะที่คุณหมอนั่งตรวจ
อืม
ซ้ายมือก็จะเป็นเตียงคนไข้สำหรับนอนตรวจ
ครับ
ซึ่งเป็นเตียงไม้ที่แข็งแรง ปลายเตียงจะเป็นเตียงที่เขาเอาไว้ตรวจภายใน
อืม
ที่มีผ้าม่านกั้นปิดไว้ค่ะ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยคุณนกเข้าไปก็ไม่คิดอะไร ล้มตัวลงนอนทันทีจำได้ว่าคุณแม่เคยสอนไว้ว่าถ้านอนต่างที่ให้นอนตะแคง
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณนกก็นอนตะแคง ตอนนอนทุกอย่างก็ปกติค่ะ
อืม
พอนอนได้สักพักหนึ่งก็รู้สึกตัวตื่น ด้วยความที่เมื่อยเนาะ
ครับ
ก็เลยลองเปลี่ยนไปนอนหงายแล้วก็บิดขี้เกียจ
อืม
ตอนนั้นเนี่ยตาก็มองที่นาฬิกาที่ติดไว้ตรงฝาผนังที่หัวนอนค่ะ
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเป็นเวลาตีหนึ่งสิบนาทีนะพี่
อืม
ก็เลยเตรียมตัวจะลุกจากเตียง แต่กลับลุกไม่ขึ้น เพราะว่าตรงปลายเตียงเขามีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่
ครับ
ใส่ชุดสีขาวผมยาว ยืนก้มหน้า ตัวเนี่ยผิวสีออกม่วงๆขาวๆซีดๆ
เออ
ตอนนั้นคุณนกรู้เลยว่าเขาไม่ใช่คน
ครับ
พอคิดได้แค่นี้ค่ะ ผู้หญิงคนนั้นก็ก้มตัวลงมากอดขาคุณนกตรงน่อง
อืม
ซึ่งพอพยายามขยับขาเท่าไหร่ก็ขยับไม่ได้
ครับ
ก็เลยบอกเขาว่าปล่อย บอกให้ปล่อย แต่เขาไม่ปล่อย
อืม
จนกระทั่งคุณนกเงยหน้าไปมองนาฬิกา ซึ่งเป็นเวลาที่ต้องออกไปทำงานแล้วคุณนกก็เลยบอกว่า
ครับ
บอกให้ปล่อยจะต้องออกไปทำงาน ตอนนั้นสำเร็จค่ะ เขายอมคลายมือจากขาที่กอดตรงน่องของคุณนกเนี่ย แต่ว่าเขากลับยืดตัวมากอดบริเวณตรงต้นขาแทน
อืม
ตอนนั้นคุณนกเริ่มกลัวแล้วก็เลยเริ่มสวดมนต์ สวดทุกบทเท่าที่จะนึกได้ แต่ว่ามันไม่ได้ผล
ครับ
ผู้หญิงคนนั้นยืดตัวเขาเอาหน้ามาชิดกับหน้าคุณนก แล้วก็จ้องหน้าคุณนก
อืม
ตอนนั้นเนี่ยคุณนกมองหน้าผู้หญิงคนนั้นชัดมากใกล้ขนาดเหมือนหายใจรดกัน
ครับ อืม
แต่คุณนกก็คิดอะไรไม่ออกแล้วนะพี่ เขาก็เลยเลิกสวดมนต์ พยายามตั้งสติ สิ่งที่คิดได้ก็คือแม่ คุณนกก็เลยตะโกนออกมาว่าแม่แล้วก็ให้ช่วยคุณนกด้วย
อืม ครับ
สิ้นเสียงปั๊บผู้หญิงคนนั้นก็หายวับไปในพริบตาค่ะ
อ่า
คุณนกก็เลยลุกขึ้นมาที่เตียงมองนาฬิกาอีกทีหนึ่ง
ครับ
แต่มันเป็นเวลาเดิมคือตีหนึ่งสิบนาที เวลาเดิมที่เขาตื่นตอนแรกตอนนั้นก็เลยงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นจนกระทั่งเช้าก็เลยไปใส่บาตรให้กับผู้หญิงคนนั้น
อืม
จนถึงเวลาที่ใกล้จะลงเวรคุณนกก็เลยไปถามกับพี่พยาบาลที่เป็นคนเก่าคนแก่ที่โรงพยาบาลนี้ว่า
ครับ
ห้องตรวจสูติเนี่ยมันมีอะไรไหม
อืม
พี่เขาถามว่าอย่าบอกนะว่าเมื่อคืนเขาไปนอนในห้องนั้น
เออ
คุณนกก็เลยบอกว่าใช่ พี่เขาก็เลยบอกว่าใครเขาไปนอนกัน
ครับ
พี่เขาเล่าให้ฟังว่าเดิมทีห้องนั้นเนี่ยเคยเป็นห้องเก็บศพชั่วคราว
ฮะ
แล้วก็เคยมีศพผู้หญิงตายท้องกลมอยู่ในห้องนั้นด้วย
ตายทั้งกลม
ใช่ค่ะ
อืม
คุณนกก็เลยถึงบางอ้อหลังจากนั้นคุณนกก็เลยไม่ได้เข้าไปนอนในห้องนั้นอีกเลย
ห้องสูแต่เคยเป็นห้องอดีตเคยเป็นห้องเก็บศพชั่วคราวเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหแสดงว่า
แสดงว่าโรงพยาบาลนั้นต้องเคยมีมีช่วงที่เขามีศพเยอะเนาะ
หรืออาจจะมีการปรับปรุง ห้องเก็บศพที่ใช้ปัจจุบันที่ใช้ปกติ
ค่ะ
อาจจะมีการปรับปรุงรีโนเวทหรือทำซ่อมบำรุงอะไรสักอย่างก็เลยต้องมาใช้ห้องนี้ในการใช้เก็บศพชั่วคราว
อืม ค่ะ
หลังจากที่เปิดเป็นห้องเก็บศพชั่วคราวก็มีศพผู้หญิงที่ตายทั้งกลม
อืม อืม
เข้ามาเก็บที่นี่
ค่ะ
หลังจากนั้นก็อ่ะห้องเก็บศพเดิมเสร็จย้ายจากห้องนี้กลับไปห้องเก็บศพเดิม
อืม อืม
แล้วก็เอาห้องนี้เป็นห้องสู
ใช่
เป็นห้องพักของพยาบาลด้วย
ไม่คือพวกพยาบาลพวกเนี้ยเขาจะหาห้องห้องห้องปกติมาพักอยู่แล้วพี่คือเป็นห้องตรวจสูตินรีเวช
อ่า อืม ฮะ
แต่เขาไปพักในห้องนั้นคือเขาไม่ได้เป็นห้องพัก
อืม
คือพวกปกติพวกตามแพทย์พยาบาลเขาจะมีห้องพักแต่ว่าบางคนก็จะไปพักตามห้องพวกเนี้ยค่ะ
อ่า
อืมห้องตรวจอะไรอย่างเงี้ยตามปกติ
ก็เข้าไปนอนพักอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้คิดอะไรเยอะ
ใช่ค่ะ
อ๋อนะครับแต่ อย่างที่เรารู้กันแหละครับว่าคำว่าโรงพยาบาลอ่ะ
อืม
มันมันมีโอกาสเจออยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น คนที่ไปใช้บริการอย่างพวกเรา
ค่ะ
พยาบาล
ค่ะ
หมอ
ค่ะ
รปภ
อืม
เจอหมดฮะ
แต่เป็นหนูนะถ้าหนูเป็นนางพยาบาลแล้วก็มีเวลาพักแบบนี้หนูก็จะไม่ไปนอนนะ
อืม ไปไหนอะแล้วจะไปไหนอะ
คือไปพักก็คือไปนั่งเล่นหรือไปอยู่ไปนอนพักในห้องที่เขาเป็นห้องที่มีหลายๆคนอยู่อ่ะ
อ่า
คือด้วยความที่มันเป็นโรงพยาบาลอ่ะ
ครับ
แล้วยิ่งต้องไปนอนคนเดียวอ่ะพี่พี่เอาเหรอไปพักคนเดียว
ผมว่ามันอยู่ที่ความคิดคนนะตอนนั้นว่าเขาอาจจะต้องการความเงียบสงบบางทีเนี่ยเข้าไปห้องพักรวมแล้วมันมันนอนหลับไม่ได้ไง
อืม ค่ะ
คนนู้นก็ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไรอย่างเงี้ยเห็นว่าเอ้ยอ่ะห้องนี้มันโล่งมันคือพยาบาลคนที่ทำงานข้างในอ่ะก็ต้องคิดว่า มันชินไง
อืม
มันชินด้วยสถานที่ทำงานด้วยตึกอะไรอย่างเงี้ยนอนที่ไหนก็นอนได้แต่อาจจะลืมคิดว่าเออบางที่ก็ไม่ควรเข้าไปนอน
อืม อืม
ถูกไหม
ค่ะ
เอออย่าไปนอนคนเดียว
เหมือน
เกิดอะไรขึ้นมาไม่มีใครช่วยปลุก
เหมือนเรื่องที่มีคุณหมอมาเล่าอะพี่ที่เป็นช่วงพักเบรกเหมือนกันพักเบรกคุณหมอไปพักเบรกในห้องพักแพทย์ยังเจอเลย
อืม ครับ เออ
น่ากลัวมากนะคะที่โรงพยาบาลเนี้ย
แต่ไม่ใช่ว่าจะเจอทุกคนนะ
อืม
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะฮะ แต่ก็มีส่วนใหญ่ที่เขาจะเจอกัน
ค่ะ
เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยเกิดแก่เจ็บตายรวมอยู่ที่นี่หมดเลย
อืม
อ่า ขอบคุณเรื่องจากเมลด้วยนะฮะ ที่ส่งเข้ามาที่ the ghost radio thailand at gmail dot com
ค่ะ